ครับแล้วตอนนี้นะครับผมก็มาที่ซุ้มนิทรรศการนะครับของจังหวัดพะเยานะครับ ซึ่ง การจัดงานครั้งนี้นะครับ ตัวแทนของจังหวัดพะเยาก็คือบ้านผาตั้งนะครับหมู่ที่ 6 ตำบลขุนควนอำเภอปงจังหวัดพะเยานะครับ ก็เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวจังหวัดพะเยานะครับนำภาพลักษณ์และก็ชื่อเสียงของจังหวัดพะเยามาเผยแพร่ที่นี่นะครับ ซึ่งวันนี้นะครับ มีผู้นำหลายท่านนะครับที่มาช่วยดำเนินการในการจัดการครั้งนี้นะครับ ท่านแรกก็คือท่าน พัฒนาการอำเภอปงนะครับ ท่านสุทัศน์วงศ์ชัยนะครับ แล้วก็ท่านพ่อหลวงปันนะครับคำฟั่นนะครับ แล้วก็ท่าน
ศรีวันยืนยัง
ศรีวันนะครับ
ช่างครับ
ช่างนะครับครับ แล้วก็ทางนี้ก็คุณสุขินบุญเทพนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งจากไหนครับ
เยาวชน
จากเยาวชนตัวแทนของบ้านผาตั้งนะครับ วันนี้นะฮะ การจัดนิทรรศการที่นี่สวยงามมากแล้วครับน่าทึ่งทีเดียวนะครับ คอนเซปต์การจัดงานครั้งนี้เป็นไงบ้างนะครับ ผมอยากจะให้คุณ สุขินบุญเทพนะครับ อธิบายคอนเซปต์นะครับ